บันไดขั้นแรกที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขและเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิต นั่นก็คือคุณต้องรู้จักรักตัวเองค่ะ การรักตัวเองไม่ใช่การไม่สนใจคนอื่น หรือเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งแบบนี้ไม่ใช่ความรักค่ะ ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขทุกคนยังไม่รู้จัก เป็นเพราะว่าสมองนะคะ เขาจะคอยปกป้องเราให้พ้นจากความเจ็บปวด ฉะนั้นเราต้องรู้จักว่าการรักแบบไม่มีเงื่อนไขเป็นแบบไหน โดยนะคะ โจ้มีวิธี 5 วิธีง่ายๆอะค่ะ ที่จะมาบอกให้คุณนะคะทำอย่างไรที่จะทำให้เรานะคะ กลับมารักตัวเองแบบง่ายๆ เพียงแค่ 5 สเต็ป ข้อแรกเลยนะคะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าคนเราทุกคนนะคะ ไม่มีใครเหมือนใครค่ะ แม้แต่ฝาแฝดยังไม่เหมือนกันเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะ ทุกคนมีความแตกต่างไปกันคนละค่ะ เราเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้ค่ะ ข้อที่2นะคะ ให้เราเข้าใจและพึงระลึกอยู่เสมอว่า คนเราทุกคนนะคะ ล้วนทำดีที่สุดในแต่ละเวลาในขณะนั้นๆแล้วค่ะ และ3ค่ะ เรียนรู้ที่จะอยู่ปัจจุบันค่ะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้คือเวลาค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ทุกคนมีความกังวลและความทุกข์ คือทุกคนเอาตัวเองกลับไปนึกถึงอดีต และคิดถึงแต่อนาคต มาถึงสเต็ปที่ 4 แล้วนะคะ ให้เราทำความเข้าใจอยู่เสมอนะคะว่าทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปทั้งหมดค่ะ แต่ละคนมีจุดอ่อนจุดแข็งที่แตกต่างกันไปค่ะ อย่าได้น้อยใจค่ะว่าทำไมเราไม่เหมือนคนอื่นนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะสำคัญมากเลยค่ะ สิ่งที่จะทำให้เรารักตัวเองมากที่สุดก็คือ คุณต้องพูดกับตัวเองในสิ่งที่ดีๆค่ะ บอกรักตัวเองปลอบใจตัวเองคำพูดดีๆทั้งหมดส่งให้ตัวเองนะคะ เพราะว่าเวลาเรารู้สึกเสียใจรู้สึกแย่นะคะ ไม่มีใครอยู่กับเราค่ะ มีแค่ตัวเรานี่แหละค่ะที่อยู่กับตัวเราเองค่ะ จงบอกรักเขานะคะ โอบกอดเขานะคะ เมื่อใดก็ตามนะคะ ที่เรารู้จักความรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ เราจะรักคนอื่นแบบไม่มีเงื่อนไขได้เช่นกันค่ะ